ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวอังคาร ในช่วงนี้ดาวอังคารไปตกในเรือนปัตตานีซึ่งก็เล็งลัคนาของคุณนั่นแปลว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเกิด เรื่องสำคัญที่จะเกิดในช่วงนี้อยู่2เรื่องใหญ่ๆ 1 เกิดจากเรื่องของความรักถ้าคุณมีคู่ครองมีคู่ชีวิตแล้วตำแหน่งตัวคุณไปอยู่ในเรือนของความรักคุณก็จะ inner ในเรื่องของความรักนี้อย่างมากเลยทีเดียวถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตแต่งงานแต่งการมาแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณโอเคมากเลยทีเดียวแต่ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรื่องของความรักแล้วคุณก็จะต้องคอยตามหรืออย่างน้อยก็ออห่อหมกในสิ่งที่แฟนคุณคู่ชีวิตคุณเนี่ยปรึกษาหารือไม่ว่าจะเป็นปรึกษาหารือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณก็มีหน้าที่ที่จะเซเยสหรือคล้อยตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยเป็นกองเชียร์ที่จะทำให้แฟนคุณหรือคู่ของคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันคุณให้กำลังใจซึ่งกันและกันคือถ้าช่วงนี้คุณสามารถที่จะทำได้ <coughs> ในสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยั่งยืนถาวรแล้วก็ยาวนานตลอดไปถือว่าตอนนี้ความคิดของคุณจะโฟกัสในเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมว่าตอนนี้คุณเหมือนกำลังจะสร้างคะแนนให้กับอีกฝ่ายได้รับรู้ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณโฟกัสอยู่เช่นการทำให้เขาหรือเธอได้รู้ว่าคุณมีความตั้งใจจริงอยากคุยอยากคบอยากใช้ชีวิตร่วมกันหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ช่วงนี้มันเหมือนคุณจะต้อง active action ในสิ่งใดก็แล้วแต่จะเปิดเผยความในใจหรือ body language ที่คุณจะต้องถ่ายทอดออกมาจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าคุณมีความต้องการที่จะ ใช้ชีวิตหรือว่าอย่างน้อยคบหากันเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีความสัมพันธ์ของคุณก็ดีถึงแม้จะมีราหูเล็งลัคนาก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดไอ้ราหูตัวเนี้ยถ้าในทาง โบราณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาวพินทุบาท พินทุบาทมันแปลว่าดวงร้าวเรื่องความรัก ฉะนั้นผมก็จะบอกนัยยะอยู่2นัยยะนัยยะแรกคือถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีปัญหางองแงงปัญหาความคิดไม่ตรงกันปัญหาการกระทบกระทั่งกันหรือความระแวดระวัง ต่อกันอาจจะมีมือที่3เข้ามาในชีวิตก็ได้จึงทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่ค่อยจะไว้วางใจช่วงนี้ก็เลยโฟกัสที่แฟนคุณหรือคู่คุณ เป็นพิเศษนะครับแต่ถ้ามองเป็นเรื่องอีกด้านหนึ่งที่เป็นเรื่องดีคือคนโสดจะมีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตที่จะเปิดใจเปิดเผยเปิด ตัวตนของตนเองให้ได้รับรู้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรในเรื่องนี้นั่นก็แปลว่ามีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีฉะนั้นก็มองเป็น2ข้อใหญ่ๆว่าจะอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งแต่โดยรวมแล้วทั้งคนที่มีครอบครัวหรือคนโสดผมว่าความรักของคุณในช่วงเวลานี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักอาจจะเป็นเรื่องที่สอง <coughs> เป็นเรื่องของการลงทุนคุณอาจจะคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่งในช่วงประมาณนี้นะครับเพราะว่าในช่วงปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี้ยการทำงานประจำหรือการทำธุรกิจส่วนตัวแบบเดิมๆมันอาจจะไม่ได้เพียงพอหรืออาจจะไม่ได้ cover ให้คุณ ได้มีอะไรที่ดีเข้ามาอาจจะสะดุดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดในการที่จะทำอาชีพใหม่ลงทุนทำ ธุรกิจใหม่ๆก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าคุณทำธุรกิจถูกดวงถูกต้องกับดวงชะตานั่นแปลว่าคุณทำแล้วโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะ มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมถึงแม้ดวงประเทศหรือ เศรษฐกิจบ้านเรา ปัญหาโรคระบาดบ้านเรายังไม่หายไปซะทีเดียวแต่บางทีเราอาจจะทำอะไรเป็นการเริ่มต้นก่อนบางทีสิ่งนั้นที่คุณทำอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็2เรื่องนี้จะต้องเจอในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนมีนาคมนี้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน เชื่อมั่นว่าคุณอาจจะต้องไฟหรืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการหาเงินหาทองตลอดเวลาเพราะตำแหน่งดาวการเงินถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในเรือนไม่ได้มีตำแหน่งที่ดีแต่ยังอยู่ในเรือนชะตาที่พอไปได้แต่ยังไม่ได้ให้คุณเต็มที่มากมายนักเพราะตำแหน่งการเงินคือดาวพฤหัสเป็นนิจแล้วก็อยู่ในบ้านของคู่ศัตรูด้วยฉะนั้นเวลาที่คุณหาเงินหาทองมาเนี่ยมันก็จะต้องมีรายจ่ายมีเหตุฉุกเฉินที่เราจะต้องเบิกจะต้องถอนในบัญชีของเราเพื่อจะไปใช้จ่ายในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะจ่ายให้กับเพื่อนไม่ว่าจะจ่ายให้กับลูกไม่ว่าจะจ่ายให้กับญาติพี่น้องของเราตลอดเวลาหรือภาระหนี้สินที่คุณมีอยู่ซึ่งคุณจะต้องบริหารและจัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ให้มันเสร็จสิ้นไปให้มันจบๆไปฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการหาเงินแต่เท่าที่ดูในพื้นดวงชะตาแล้วก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงยังพอที่จะประคับประคองในเรื่องของการเงินไปได้อยู่ก็ถือว่าไม่น่าจะมีเหตุอะไรที่ทำให้คุณอาจจะต้องมานั่งวิตกนั่งเครียดนะครับถึงแม้มันจะมีปัญหาแต่พอถึงเวลาแล้วก็ยังพอที่จะหมุนได้หรือยังพอที่จะหาได้อยู่อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภถ้ามองถึงในเรื่องของตำแหน่งของโชคลาภตำแหน่งของดาวพุธเนี่ยโคจรในเรือนชะตาที่ดีก็ถือว่าไม่น่าจะมีเหตุที่จะไม่ได้อะไรมาการที่คุณจะคาดหวังในเรื่องของโชคลาภมันก็มีปัจจัยที่เราจะได้มาในหลายๆทางปัจจัยแรกที่คนส่วนใหญ่มองก็คือการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันถ้าคุณจะซื้อก็ซื้อเลขที่อยู่อาศัย เลขที่บ้านหรือไม่ก็ญาติผู้ใหญ่ของเราเช่นคุณพ่อหรือคุณแม่ฝากท่านซื้อหรือซื้ออายุซื้อบัตรประชาชนหรือซื้อปีที่ท่านเกิดก็มีโอกาสที่จะออกเลขเหล่านั้นก็เป็นไปได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนส่วนเรื่องของ อุบัติเหตุหรือเรื่องเคราะห์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีโอกาสเจอไหมเท่าที่ผมดูตัวของคุณเองตอนนี้คงไม่น่าจะมีอะไรที่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใด เรื่องเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุคงไม่น่าจะมีก็น่าจะดำเนินชีวิตของคุณไปได้อย่างปกติแล้วเพราะ ดวงดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันเสียมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราแล้วก็เดือนกุมภาพอเข้าสู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ผมว่าปัญหาเรื่องต่างๆที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้มันน่าจะจบลงมันน่าจะไม่มีปัญหาที่ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจแต่อย่างใดนะครับก็คิดว่าคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าคุณชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือ HORO VIP_789 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ